สำหรับ หัวข้อ การอธิบายหลักธรรม ของธรรมวิภาค ใน หมวดสี่ ก็คือเรื่องของ อารักขกรรมฐานสี่อย่าง อารักขกรรมฐานก็คือคือกรรมฐานที่จะต้องตามรักษา ทำให้ปรากฏ ให้เกิดมี ในสันดานของบุคคลผู้เป็น นับถือพระพุทธศาสนาหรือเป็นชาวพุทธ ที่ถูกต้อง อารักขกรรมฐาน สี่ข้อนี้ เป็น เป็นของ ที่มีอยู่ในพระไตรปิฎก นะครับที่เรียกว่าอนุสติสิบ แต่ว่า พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ ท่านท่านตอนที่ ตอนที่ทรงผนวดอยู่นะท่านนำมาบรรจุไว้ ในธรรมวิภาค จตุกะคือหมวดสี่แต่อย่าไปเข้าใจว่าเป็นธรรมะของท่าน ท่านก็เอามาจากพระไตรปิฎกนั่นแหละ ท่านท่านเห็นว่าเออชาวพุทธของชาวพุทธในประเทศไทยเนี่ย สมควรที่จะ ปฏิบัติธรรมข้อนี้มันง่ายกว่าข้ออื่นๆ ท่านจึงหยิบมาใส่ไว้ในธรรมวิภาค นะครับก็คือหนึ่งพุทธานุสติ ข้อที่หนึ่งคือการ ระลึกถึงหรือการตามระลึกถึง คุณของพระพุทธเจ้า ที่มีในพระองค์เอง และทรงเกื้อกูลแก่ผู้อื่นนี่คุณพระพุทธเจ้าพระองค์มีด้วยตัวของพระองค์เองและทรงเกื้อกูลแก่ผู้อื่นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองเมตตา เมตตาเนี่ยคือแผ่ไมตรีจิต ไปยังสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขโดยทั่วหน้ากันและนี่คือด้วยจิตของเราเอง ข้อที่สามอสุภะ อสุภะกรรมฐานเนี่ยเป็นการพิจารณาร่างกายของตนและของผู้อื่นให้เห็นเป็นของไม่งาม จะได้ ตัดรักตัดหลงในวัฏฏะสงสารเสียได้ ข้อที่สี่ มรณานุสติ มรณานุสติคือคือก็คือการตามระลึกถึงความตาย อันจะมีแก่ตนและผู้อื่น เพื่อ เราจะได้ไม่เบียดเบียนคนอื่นจะได้ไม่ไปเข็นฆ่าเขาจะได้ไม่เห็นแก่ตัวจะได้ไม่เป็นคนคิดโลภโมโทสันเพราะ คิดไปเมื่อเราคิดถึงความตายก็รู้ว่าเดี๋ยวก็ตายแล้ว พอคิดว่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวก็ตายแล้วมันก็เลยไม่คิดที่จะไปแข่งแย่งแข่งขันหรือเข็นฆ่าใครๆ เพราะคิดว่าเดี๋ยวเขาก็ตายแล้ว เรียกว่าอารักขกรรมฐานสี่ เพราะมีสี่ข้อ ซึ่งสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านนำมา ประดิษฐ์ประดิษฐ์ไว้ในธรรมวิภาคจตุกะคือหมวดสี่ เอาข้อที่หนึ่งนะครับ พุทธานุสติ พุทธานุสติเนี่ยเขาบอกว่าถ้ากรรมฐานข้ออื่นเราทำไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ภิกษุรูปใด นะครับ ต้องอาบัติหนัก โอ้ต้องอาบัติหนักแล้ว ต้องอาบัติหนักหรือ ชาวบ้านคนใดต้องต้อง ทำอนันตริกรรมข้อฆ่าบิดาฆ่ามารดา ไม่สามารถจะทำสมาธิกรรมฐานข้ออื่นๆได้แล้ว พอทำแล้วก็ไม่เกิด แต่เจริญพุทธานุสติเกิดครับ เพราะพุทธานุสติเนี่ยคือการระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า โดยการ ศึกษา ศึกษาก่อนนะครับ ให้ได้ยินได้ฟัง ว่าคุณของพระพุทธเจ้าที่ว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธเนี่ย คืออะไรเช่นอิติปิโสภควา เพราะเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงมีคุณฟุ้งขจรกระจายไปแล้วอย่างนี้ว่า นะครับสัมมาสัมพุทโธอรหังสัมมาสัมพุทโธเป็นพระอรหันต์เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวิชาจรณะสัมปันโนเป็นผู้เป็นผู้ถึงพร้อมพระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยความรู้ และความประพฤติ คือพระองค์รู้อย่างไรพระองค์ก็ประพฤติปฏิบัติ พระองค์เองอย่างนั้นเขาเรียกว่าคนที่มีความรู้และความประพฤติเสมอกัน คือตถาการีตถาวาทีเนี่ยพูดอย่างไรทำอย่างนั้น นะ หรือทำอย่างไรพูดอย่างนั้นอันนี้คือพระพุทธองค์เป็นเช่นนั้น แล้วก็ เป็นสุขโตนะครับ เป็นผู้เสด็จไปที่ใดแล้วมีคนต้อนรับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครนับถือพระองค์ในที่นั้นๆหรือยกตัวอย่างเช่นพระเจ้าอุเทน ที่ยังไม่ได้นับถือพระพุทธเจ้า ในครั้งแรก พอได้ข่าวว่าพระพุทธองค์หรือพระพุทธเจ้าจะเสด็จไปเนี่ย พระองค์ก็ต้องออกมาต้อนรับเพราะข่าวเลื่องลือไปว่า เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จไปที่ใดที่นั่นดี ที่นั่นจะเกิด ความอุดมสมบูรณ์ตั้งแต่ สัตว์ทั้งหลายก็จะมีเมตตาจิตต่อกันแล้วก็ฝนตกต้องตามฤดูกาลพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนที่นั่นก็จะอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยประเทศนั้นๆเพราะฉะนั้น ทุกๆคนก็เลยเฝ้ารอคอย สุขโต คือพระผู้ไปดีแล้ว นะครับอันนี้แล้วก็โลกวิทูเป็นผู้รู้แจ้งโลกทั้งสามคือกามโลกรูปโลกอรูปโลกไม่มีใครเลย ที่ ถ้าไม่ได้อาศัยพระองค์จะเห็นโลกทั้งสาม เห็นมนุษย์เห็นเทวดาเห็นสัตว์นรกเห็นเปรตเห็นสัตว์เดรัจฉานอสุรกาย นอกจากพระพุทธองค์เท่านั้นทรงเห็นและทรงมาแสดงแจ้งโลกทั้งสามให้ปรากฏให้คนเห็น แล้วก็อนุตตโรพระองค์เป็นผู้ยอดเยี่ยม ในการฝึกนะครับ ในการฝึกบุรุษ ทั้งหลายที่คนที่ไม่เขาเรียกฝึกไม่ได้ แต่พระพุทธองค์ฝึกได้ ยกตัวอย่างเช่นองคุลิมาน องคุลิมานนั้นไม่มีใครฝึกได้เลย แต่พระเจ้าก็ฝึกได้ฝึกจากคนธรรมดาจากมหาโจร ใจเหี้ยมโหดฝึกจนเป็นพระอรหันต์ จึงเรียกว่าสัทธาเทวมนุษย์สานัง พระองค์จึงเป็นเทวดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจึงก้มกราบนมัสการพระพุทธองค์ อย่างเขาเรียกอย่างเต็มใจเลย นี่แหละครับเขาเรียกว่าพุทธคุณ ที่มีอยู่ในพระองค์เอง เพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์มีอยู่อย่างนี้แล้วนะ ตามความเป็นจริงนะครับ ตามความเป็นจริง เข้าใจนะหลวงพี่นะตามความเป็นจริง แล้วก็ทรงเกื้อกูลแก่บุคคลอื่น ไอตอนที่ทรงเกื้อกูลแก่บุคคลอื่นโอ้โหอัศจรรย์มากเลย ทรงเกื้อกูลแม้กระทั่งสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานทรงเกื้อกูลแม้กระทั่ง ชาวนา ทรงเกื้อกูลแม้กระทั่ง คนที่ของหายทรงรอคอยทุกๆคนที่เขาจะบรรลุธรรม นี่เขาเรียกว่าทรงเกื้อกูล แม้กระทั่งสัตว์เดรัจฉานเนี่ยเช่น พญานก พญานกแล้วก็ไอ้พญาช้าง ในในปาลยกะพญาในป่าปาลยกะที่เป็นพญาช้าง ก็ทรงสงเคราะห์เพราะฉะนั้นพระองค์จึงทรงเกื้อกูลแก่บุคคลอื่น ตลอดชีวิตของพระพุทธเจ้าสี่สิบห้าพรรษา ไม่มีวันไหนเลยที่ไม่เกื้อกูลแก่สัตว์ ตื่นเช้ามารุ่งขึ้นเช้าประมาณตีสอง พระองค์เข้าสมาบัติออกจากสมาบัติแล้วพระองค์แผ่ข่ายแห่งพยาน ด้วย กรุณามหันนโวไปโดยไม่มีขอบเขต เพื่อจะตรวจดูสัตว์ว่า บัดนี้สัตว์ตนใด ที่จะพระองค์จะได้สงเคราะห์เพื่อที่จะสัตว์เหล่านั้นจะได้บรรลุธรรม นี่ นี่คือการสงเคราะห์ แล้วก็พอหลังจากนั้นก็ไปบิณฑบาต โปรดชาวบ้าน หลังจากบิณฑบาตก็มาแสดงธรรมโปรดภิกษุ หลังจากแสดงธรรมโปรดภิกษุทรงเข้ากุฏิชำระล้างร่างกาย แล้วก็ตอนบ่ายก็แสดงธรรมโปรดอุบาสกอุบาสิกา พอตอนเย็นเมื่อเข้ากุฏิชำระล้างร่างกายก็แสดงธรรมโปรดภิกษุ พอตอนดึกๆก็โปรดพระมหากษัตริย์ และกรรมดาสมณพราหมณ์คหบดีพอตอนเที่ยงคืน ก็โปรดเทวดาทั้งหลาย ทำอยู่เงี้ยทุกวัน นะครับเพราะฉะนั้นพระองค์ทรงเกื้อกูลแก่ผู้อื่นโดยไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อย พระองค์เดินทางด้วยพระบาทเปล่าถ้าจะเดินทางด้วยพระบาทเปล่าก็ไปเพื่อไปสงเคราะห์มนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ตลอดทั้งพื้นชมพูทวีปในครั้งนั้นถึงเจ็ดแคว้นด้วยกัน เดินอย่างเดียวสี่สิบห้าพรรษาแม้กระทั่งจวนเจียนจะปรินิพพาน วันนี้แล้วยังพระองค์ยังเสด็จพระพุทธดำเนินด้วยเท้าเปล่า นะครับเสด็จพุทธดำเนินด้วยเท้าเปล่าจากเมืองหนึ่งสู่เมืองหนึ่งจากเมืองหนึ่งสู่เมืองหนึ่งเพื่อจะแสดงธรรมเรื่องนั้นเรื่องนั้น ให้ปรากฏแก่คนคนนั้น เพื่อสงเคราะห์คนคนนั้นเพื่อสร้างเหตุสร้างปัจจัยให้เรื่องนี้เกิดขึ้น นี่คือพระพุทธเจ้าพอเราลึกถึงคุณงั้นนะน้ำตาแห่งปีติของคน ก็จะหลั่งไหล นะครับอาบรดหัวใจตอนแรกก็ตื้นตันใจก่อน พอเราลึกไประลึกไปร่างกายก็เอิบอิ่มซาบซ่าน แต่ว่าจะต้องฟังประวัติศาสตร์นะ ต้องฟังพุทธประวัตินะครับ ก็เหมือน ถ้าหลวงพี่สนใจก็ฟัง ที่ผมเล่าประวัติศาสตร์ทางพระพุทธศาสนา ในเพจพระโตโคสะปัจจัย เรื่องประวัติศาสตร์ทางพุทธศาสนาตั้งแต่ตอนแรก จนถึงตอนนี้เป็นตอนที่ สามสิบเจ็ดไหม นะประมาณสามสิบเจ็ดชั่วโมง สามสิบ สาม อ่าประมาณสามสิบเจ็ดชั่วโมงนั่นแหละ พอฟังจบแล้วต่อไปหลวงพี่จะระลึกถึงหรือคุณโยมจะระลึกถึงพุทธคุณได้ง่าย นะครับ จะระลึกถึงพุทธคุณได้ง่าย ก็ให้ย้อนกลับไปฟัง ประวัติศาสตร์ก็จะเห็นเรื่องพุทธคุณ ต่างๆของพระพุทธองค์อย่างมากมาย ในการสร้างพระบารมีตั้งแต่เริ่มสร้างพระบารมีจนตรัสรู้เป็นพุทธเจ้าและ ทรงสั่งสอนเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย นี่คือ พุทธานุสติ ที่ผมบอกแต่เบื้องต้นว่าใครก็ตาม ทำผิดถ้าเป็นภิกษุแล้วทำผิด นะ ตั้งแต่อาบัติหนักต่างๆเนี่ย แล้วจิตใจเศร้าหมอง จิตใจเศร้าหมองเมื่อจิตใจเศร้าหมองแล้ว คุณธรรมอื่นมันไม่เกิด ก็ต้องระลึกถึงพุทธานุสติครับ ตามระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า แล้วใครก็ตามที่ทำร้ายพ่อแม่ด่าพ่อด่าแม่ ตีมารดาบิดาหรือฆ่ามารดาบิดาเนี่ยตำหนิก็โปรดถ้ากรรมฐานข้ออื่นมันทำไม่ได้ เพราะบาปมัน มันคอยบีบคั้น ก็ให้ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าคือพุทธานุสติ โดยการฟังเรื่องราวของพระพุทธเจ้า แล้วก็ นั่งระลึก นะครับก็จะเกิดความสงบก็จะดับไฟนรกได้ ด้วยพุทธานุภาพนะ พุทธานุภาพ ข้อที่สองนะครับเมตตา แผ่ไมตรีจิตคิดให้สัตว์ทั้งปวงเป็นสุขทั่วหน้า คนที่จะแผ่เมตตา แผ่เมตตาไมตรีเนี่ย ถามว่าเมตตาอยู่ตรงไหนเนาะ เมตตาก็คือความ คิดจะให้สัตว์ทั้งหลายเป็นสุขทั่วหน้าแค่ความคิดนะครับ ถ้าเราเออนั่งคิดเอ๊ะคิดขอให้สัตว์ทั้งหลายเป็นสุขทั่วหน้านี้ยังไม่ได้แผ่เมตตา นะครับยังไม่แผ่เมตตาเพราะมันไม่ได้เกิดจากความสงบของเรา ไม่ใช่ท่องแต่ปากนะไม่ใช่ที่เราท่องที่ทำวัดเสร็จแล้วแผ่เมตตานะครับ ที่เขาบอกว่าเวลาเราทำทำวัดเสร็จแล้วให้แผ่เมตตาเพราะตอนนั้นจิตเรายังเป็นกุศลอยู่ จิตยังเป็นกุศลอยู่ยังพอที่จะเป็นไปตามปากเราว่าได้ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์อย่างเงี้ย ยังเป็นยังเป็นไปตามปากได้แต่ทางที่ดีครับ ต้องนิ่งก่อน คือสงบนิ่งให้จิตเป็นสมาธิ ถามว่าสมาธิแค่ไหนล่ะ สมาธิแค่ ไม่คิดฟุ้งซ่านใดๆทั้งหมด แล้วก็ไม่ต้องพูดนะการแผ่เมตตาไม่ต้องพูดนะครับ แผ่ออกจากจิต นะ จะจะจะเหมือนพวกชาวฝรั่งชาวฝรั่งเขาจะบอกว่าเออแผ่เมตตาแบบชาวพุทธง่ายๆ นะครับกางมุ้งแล้วก็เข้าไปในมุ้งแล้วก็แผ่เมตตาเลยสัพเพสัตตาไม่เห็นผลอะไร นะครับถูกต้องเหมือนเขาว่านั่นแหละ แต่ว่าเราต้องแผ่ให้เห็นผล คือทำให้เป็นอุปนิสัยของเรา ทำให้เป็นเนื้อหนังเป็นตัวเป็นตนเป็นจิตวิญญาณของเรา จนกลิ่นอายแห่งความชั่วร้ายกลิ่นอายแห่งความโหดร้ายเนี่ย มันหมดไป คนที่แผ่เมตตามากๆครับ พอเห็นปลาในสระเห็นสัตว์ทั้งหลายที่เดินอยู่ตามเนี่ย ตามถนนหนทางตามอะไรจะไม่รู้สึกอยากกิน เขาเรียกว่าเมตตาได้ผลแล้ว แต่ถ้าเราตราบใดที่เราเห็นแล้วแม่รู้สึกมันเขี้ยวอยากกินอยากฆ่าอยากด่าอยากตีอยากนู่นอยากนี่ แปลว่ายังเมตตาไม่ไม่ปรากฏผล นะครับทดลองได้บางที ไปดูปลาที่เขาไปดูที่ไปดูปลาที่เขาร้านอาหารที่เขาตกปลาเอามากินเนี่ย มาทอดกันเลยเห็นเห็นนะไปดูที่เรามีความรู้สึกอยากอย่างนั้นไหม เออถ้าเราอยากอย่างนั้นอยู่เนี่ยแปลว่าเรายังไม่ไม่มีเมตตา
คือ คือหมายถึงว่าตอนเป็นเป็นอยู่อยากกินตอนเป็นเป็นอยู่
ใช่ เอออยากเป็นเป็นเนี่ยคือ
แล้วถ้าถ้าถ้าสมมติว่าตายอ่ะตายแล้ว
คนละอย่างตายแล้วมันเป็นอาหารมันไม่ใช่ปลา
อ๋อไม่แบบไม่ไม่ไม่เป็นไรแล้ว อืมครับ
คือต้องเข้าใจนะเราไปซื้อ เนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อเป็ดเนื้อไก่ในตามตลาดน่ะมันคนละเรื่องกันแบบนี้
ครับ
เพราะอันนั้นเป็นอาหารละ มันไม่ใช่เป็นสัตว์ละ เพราะไม่มีจิตวิญญาณครอง นะครับ แบบหลวงพี่ไปซื้อเนื้อน่ะหลวงพี่บอกเอาวัวมาตวงไหม อ่ะไปซื้อเนื้อมาหนึ่งกิโลแต่บอกไม่มีใครบอกเอาวัวมาตัวนึงหรอก เพราะภาพมันเปลี่ยนแล้วมันไม่ได้มองเป็นภาพวัวแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเมตตาจิตที่อย่างที่ผมบอกคือนี่คือบททดสอบว่า คุณเห็นสัตว์เนี่ยยังอยากกินไหมเมื่อก่อนเนี่ยอยากกินโอ้โหเห็นปลาอยากกินมากเลยแต่พอวันนี้ ดูซิว่าอยากกินไหม ถ้ายังอยากกินอยู่พอเห็นปลาปั๊บนึกถึงในถาดในหม้อแกงเลยอันนี้ใช้ไม่ได้ เห็นสัตว์ทั้งหลายนึกถึงอยู่ในถาดในหม้อแกงเลยเห็นมันกำลังว่ายน้ำอยู่โอ้โหตัวนี้ถ้าต้มโอ้โห ถ้าอย่างเงี้ย ยังไม่มีเมตตา นี่คือบททดสอบนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีความรู้สึกอย่างนั้น เห็นชีวิตเป็นของอัศจรรย์ เห็นชีวิตเป็นของสวยงามนั่นคือเมตตาจิตเราเกิดแล้ว เมื่อมันเกิดอย่างนี้แล้วเราก็นั่งนิ่งๆแล้วแสดงความรู้สึกยินดีคือความสุขของเราที่มีอยู่แล้วก็แผ่ไปให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย เรียกว่าความรัก นะหรือถ้าใครนึกไม่ออก นี่ ถ้าใครนึกไม่ออกเนี่ย ก็ขอให้ รู้ว่า ถ้าเรา มีเคยมีความรัก เรารักคนเนี้ย เช่นรักบิดารักมารดา เอาเอาความรักไว้ เอารูปบุคคลคือพ่อกับแม่ออกไปจากความรักนั้นจะเหลือแต่ตัวความรักที่เป็นรักแท้ รักที่บริสุทธิ์ เอาความรักที่บริสุทธิ์นั่งระลึกถึงความรักที่บริสุทธิ์จนมันมีพลังมากคือมีสมาธิ แล้วก็แผ่ไป เป็นวงกว้าง อุปมาเหมือนกับโยนก้อนหินลงสู่สระใหญ่ ก้อนหินก้อนใหญ่หน่อยนะครับ มันก็กระจายไปทั่วเป็นวงกลมใช่ไหม เพราะฉะนั้นการแผ่เมตตามันจึงไปทั้งอย่างนี้หรือจะไปทางท่านี้แต่ว่าเป็นรัศมีเลย เป็นวงกลม ต้องทำให้เป็นวงกลมให้ได้กระจายตัวออกไป นะครับแต่ถ้ามันพุ่งไปอย่างเงี้ยโอ้ไปให้แม่ให้น้องให้พี่มันพุ่ง มันเจาะจง มันเจาะจงทีนี้ว่าคุณเราต้องเราต้องบังคับจิตของเราให้กระจายเป็นวงกลมมันถูกท่วนทั่วทุกตัวสัตว์คือออกจากเราเนี่ย นะสมมติเราออกจากเราเรานั่งตรงนี้นะมันก็จะแผ่เป็นวงกลมมาเลย เราก็นึกถึงมดหนูมดแมลงสัตว์ต่างๆทุกๆอนูพื้นที่ของตรงนี้ แผ่ไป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 เป็นรูปกว้างไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเหมือนคลื่นของน้ำ ถ้าเรามี สมาธิคือจิตเราใหญ่ ก็เหมือนก้อนหินก้อนใหญ่ลงสู่โยนลงสู่แม่น้ำไอ้โยนลงสู่สระน้ำ ก็แรงกระเพื่อมเยอะ ถ้าสมาธิของเรามีน้อยหนึ่ง ก็เหมือนเอาก้อนกรวดโยนสู่น้ำกระเพื่อมกันหน่อยหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันก็เลยอยู่ที่ว่าเราต้องสร้างสมาธิของเราให้ใหญ่ยิ่ง เป็นอัปปมัญญาสมาธิ อัปปมัญญาสมาธิก็เลยเหมือนก้อนก้อนหินเท่าภูเขาครับ โยนลงสู่สระหรือโยนลงสู่สระใหญ่อย่างเงี้ยทะเลสาบเงี้ย กระเพื่อมไกลไหม กระเพื่อมไกล
แล้วเหมือนกับ ขับรถอยู่ขับรถ
อ่าฮะอืม
แล้วเจอซากหมาตายเราแบบรู้สึกสลดอยากให้เนี่ย
นี่มันมันตอนนี้
อืม
มันเข้าตอนนี้อ่าข้อที่สามเอามันเข้าข้อที่สี่ นะมาดูข้อที่สามนะครับ ข้อที่หลวงพี่พูดมันคือข้อที่สี่ ข้อที่สามคือพิจารณาร่างกายของตนเองและผู้อื่นให้เห็นว่าเป็นของไม่งาม ข้อที่สามเนี่ยคืออสุภกรรมฐาน หรืออสุภสัญญา ความสำคัญว่าไม่งาม ทีนี้ว่ามันเห็นทีไรงามทุกที สมมติเปรียบเทียบนะ เห็นทีไรงามทุกทุกที มัน มันคือเราต้องเอาภาพเหมือนเหมือนเอาสร้างภาพแบบ ภาพกราฟิก หรือภาพไอ้ที่เขา หา หาพยานหลักฐานพอเจอหัวกะโหลก ก็ต้องตำรวจเขาก็จะเอาไปหาภาพเอาเนื้อใส่เอาอะไรใส่เพื่อดูว่าเป็นกะโหลกของใคร สร้างภาพสามมิติ ใช่ไหมเพราะฉะนั้น จิตของเราก็ต้องเป็นขนาดนั้นนะครับ นะพอเอาเห็นซากศพจำซากศพได้ใช่ไหมในในโลงศพอะเอามาแปะ ซ้อนภาพคนที่สวยที่สุดคนที่หล่อที่สุด แล้วก็ให้เห็นเป็นอย่างนั้น แล้วก็เราก็เป็นอย่างนั้น อสุภะ คือของไม่สวยไม่งามหรือเปลี่ยนใหม่ถ้านึกไม่ออก นะครับ ถลกหนังออกเลยถลกหนังเรานี่แหละนึกภาพดู นะครับ หรือเอาตอนอุจจาระก็ได้ อุจจาระของเรานี่แหละ นะครับคงจะเหมือนอุจจาระของของคนอื่นไหม ก็เหมือนกันนะนะทั้งหญิงทั้งชายในโลกนี้เนาะ ก็คงไม่น่าดูนะ ไม่น่าดูไม่น่าชมหรอก พอเรางั้นหรือเอามีดผ่าเลย ผ่าซากเราเนี่ย ผ่าเลยแหวะแหวะตัวเองดูเลย คือนึกภาพนะครับไม่ใช่แหวะจริงๆนึกภาพทั้งหญิงทั้งชายแหวะดูเลย ก็จะเห็นว่าเออ มันคงจะ ไม่น่ารักไม่น่ารักไม่น่าใคร่เป็นอสุภะเป็นของไม่สวยไม่งามจริงๆครับ ที่เรานึกเรามองภาพจริงก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ถ้าเราคิดได้อย่างเงี้ย มันก็เพื่ออะไรเพื่อตัดรัก ตัดความรักตัดความหลง จะได้ไม่หลงรัก คนอื่น ด้วย ด้วยความรัก แบบที่ผิดๆจะได้ไม่หลงคารมของคนอื่นจะไม่หลงรักไม่ต้องหลงรูป ของคนอื่นอยู่ นี่ก็เรียกอสุภะ อสุภะสัญญาแล้วก็จำไว้เลย จำไว้เลยแต่อย่าอย่ามองแค่เนื้อหนัง ปิ้นออกมา <laughs> ปิ้นออกมาปิ้นเนื้อหนังออกมาถ้ามองแค่เนื้อหนังเนี่ยมันก็หล่อสวยงาม อยู่งั้นแหละ แต่ถ้านี่นี่พูดถึงกรณีเราเกิดความรักนะครับ เกิดความรักแต่ถ้าไม่เกิดความรักก็ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ แต่ถ้าเกิดความรักต้องมีสิ่งนี้ดับ เรียกว่าอสุภะ กรรมฐาน ข้อที่สี่ครับ ข้อที่สี่คือมรณสติ ให้ระลึกถึงระลึกนึกถึงความตายที่จะมีแก่ตน และแก่ผู้อื่น อยู่เป็นนิจเลย ตลอดเวลา เดี๋ยวข้อนี้ครับ ข้อนี้เหมือนเราเดินทางแบบที่หลวงพี่บอกเนี่ยเจอสุนัขตาย หมาตายกลางถนนแมวตายกลางถนนคนตายกลางถนนขึ้นอืดเหม็น มองเห็นเยอะแยะไปหมดเลยหรือบิณฑบาตเห็นเขียดตายกบตายถูกรถทับตายงูทับตายงูโดนรถทับตายอย่างเงี้ย ก็พึงระลึกน้อมเข้ามาใส่ตัวว่า เราก็เป็นอย่างนี้บ้าง เราไม่ล่วงพ้นจากความเป็นอย่างนี้ไปได้ ผมนึกงี้ตลอดนะครับที่เห็นซากสัตว์ตายตามถนน ตั้งแต่ไหนมาแต่ไหนตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว รวมเข้าถึงยี่สิบกว่าปีสามสิบปีแล้ว ชีวิตผมนึกอย่างนี้ตลอดตั้งแต่บิณฑบาตเนี่ยก็เห็นสัตว์ตายเขียดตายก็ระลึกน้อมเข้าใส่ตัวตลอด ว่าเราก็คงเป็นอย่างนี้ ไม่ว่าชาติใดชาติหนึ่งเราก็เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน นะครับนี่นี่ก็คือการระลึกถึงมรณุสติ นะครับหรือมรณสติ ระลึกถึงความตายที่จะมีแก่ตนนี่เขาเรียกว่าน้อมสิ่งที่เห็นเข้าหาตัว หรือน้อมซากศพหรือที่เราเห็นความตายของคนอื่นน้อมเข้าหาหาตัวตลอดเวลา ท่านระลึกได้นะครับ แต่ผมระลึกได้ตอนที่ แต่ไม่เคยซากศพไม่เคยระลึกนะระลึกแต่เฉพาะสัตว์ต่างๆตามถนนหนทางคือมันน้อมจิตไปอย่างนั้นก่อนแต่ยังซากศพยังไม่เคยนึกว่าโอ้เราก็เป็นอย่างนี้บ้างยังไม่ทันนึกเลยแต่ซากศพของสัตว์ต่างๆตามถนนหนทางนี่นึกอยู่ แต่ซากศพในโรงไม่ไม่ทันนึกจริงๆนะครับเพราะว่ามันเห็นแล้วมันก็ได้แต่สลดใจ สังเวชใจ แล้วก็พยายามดูว่า มันน่าดูตรงไหน เมื่อไม่มีวิญญาณครองพยายามดูดูอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลา นะ เขาก็เรียกว่าอย่างนี้มรณสติหรือ ระลึกถึงความตายที่จะมีแก่ตนอีกแบบหนึ่ง ว่าเราเนี่ย ถ้าทางอย่างพระพุทธองค์นะครับหายใจเข้าตาย หายใจออกตาย หายใจเข้าตายหายใจออกตาย พระองค์ได้เคยพระพุทธองค์ได้เคยถามท่านพระอานนท์ว่าอานนท์เธอระลึกถึงความตาย วันหนึ่งระลึกถึงอย่างอย่างไรบ้าง พระอานนท์ก็บอกว่า พระพระอานนท์ระลึกถึงตอนฉันข้าว แล้วก็ ก่อนฉันข้าวระลึกถึงความตายว่าจะมีแก่เราหลังฉันข้าวเสร็จก็ระลึกถึงความตาย มีแก่เราแค่นั้น พระพุทธองค์ก็บอกว่ายังประมาทอยู่อานนท์ เราตถาคตเป็นเจ้าของธรรม เรายังระลึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออกว่าความตายจักมีแก่เราเป็นแน่แท้ ความตายจะมีแก่เราเป็นแน่แท้ นี่ขนาดพระพุทธเจ้านะครับ นะแล้วเอาพวกพวกชาวบ้านพวกเราอะครับ เออพวกคุณโยมทั้งหลายเคยระลึกไหมล่ะต้องอายุบางคนอายุห้าสิบแล้ว สี่สิบห้าสิบหกสิบแปดสิบ ผมว่ายังยังยังไม่ระลึกเลย นะจริงๆแล้วเนี่ยนี่เราพูดจริง
ครับบางคนบางคนก็
บางคนยังไม่ระลึกนึกไม่ออกจริง นะครับ แต่พอผมอายุวัยเท่านี้ผมเพิ่งระลึกเมื่อไม่นานมานี้เอง นึกถึงว่าเออถ้า ถ้า คุณโยม โยมแม่เสียชีวิต เอ๊ะ อีกเพราะตอนนี้อายุแปดสิบแล้วเนี่ยถ้าอายุเก้าสิบเนี่ย เอ๊ะท่านเสียชีวิตแล้วยังเป็นยังไงอะไรเกิดขึ้น ก็นึกถึงเอ๊ะแล้วตัวเองก็ใกล้แล้วใกล้ตายแล้ว แล้วจะอะไรเกิดขึ้นก็ต้องระลึกตลอดเวลา เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเราระลึกถึงความตายที่จะมีแก่ตนผลที่เกิดขึ้นจากการระลึกข้อนี้ ก็ทำให้เราเป็นคนไม่ประมาท เป็นคนอะไรเป็นคนที่ ดับความโลภความโกรธความหลงได้ รู้จักไหมว่าดับความโลภความโกรธความหลงก็คือว่าแทนที่เราจะโกรธคนอื่นที่ทำให้เราโกรธ แทนที่เราจะไปฆ่าเขาเนี่ยเราโอ้ตายเหมือนกัน ปล่อยให้เขากินข้าว ตายเถอะ อย่าไปฆ่าเลย ปล่อยให้เขาแก่ตายเถอะอย่าไปฆ่าเลยเพราะต่างคนต่างตายเหมือนกันเราก็ตายเขาก็ตายเมื่อระลึกอยู่อย่างนี้ก็ทำให้ดับโทสะได้ เมื่อระลึกอย่างนี้ก็ทำให้ดับโลภะได้ โลภไปก็เท่านั้นมีไปเยอะก็เท่านั้นเดี๋ยวก็แก่ตายแล้วจะเอาไปทำไมนักหนา เมื่อระลึกอย่างนี้ก็ผ่อนคลายความโลภความโกรธความหลงได้เพราะเดี๋ยวก็ตายแล้ว เมื่อตายแล้วมีอะไรไปด้วย ถ้าทางพุทธศาสนาก็บอกว่ามีบุญต้นทุนบุญกุศลบุญกับบาปเท่านั้นที่พากันหาไป เพราะฉะนั้นบาปตัวเองก็ทำมามากแล้วบุญทำพอแล้วหรือยัง จะได้เป็นผู้เบาใจว่าเออเราตายได้แล้ว บุญเราทำเยอะแล้ว เพียงพอแล้วตายได้ฉันตายได้แต่ถ้ายังไม่เคยทำบุญหรือทำบุญเพียงน้อยนิด สักแต่ว่าก็ทำไป ยังไม่ได้เยอะเลยนิดเดียว ถ้าอย่างนั้นอ่ะ อย่าเพิ่งรีบตายรีบขวนขวายทำความดีซะ นะครับเพราะฉะนั้นมรณสติ การระลึกถึงความตายตลอดเวลาบทสรุปของมรณสติก็คือทำให้เป็นคน ความโกรธลดลง ความโลภลดลงความหลงลดลง สติมากขึ้น ไม่ประมาทมากขึ้น ความระวังตัวมากขึ้นเห็นภัยในสังสารวัฏในวัฏสงสารมากขึ้น นะครับนี่ฝ่ายอสุภะทำให้ตัดความรัก ในเรื่องของหนุ่มสาว อสุภกรรมฐานอสุภสัญญา ตัดความรักต่างๆเยื่อใยต่างๆ ไม่หลงรัก นะครับ สัตว์ทั้งหลายอย่างหัวปักหัวปั๊มหัวฟัดหัวเบี่ยง ถ้าไม่ได้ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ผู้ชายคนนี้มันจะเป็นจะตายอย่างเงี้ย ก็ตัดออกไป เมตตา เมตตาเป็นตัวเป็นคุณธรรมที่เมื่อแผ่ไปแล้วเป็นอัปปมัญญาโดยไม่มีขอบเขตเมื่อเจริญไปมากๆเข้า ยังพรหมวิหารอย่างเรียกว่ายังพรหมโลกให้เจริญกับเรา ตายไปแล้วจะได้ไปพรหมโลก นะครับแล้วในปัจจุบันชาตินี้ก็จะเป็นผู้ดับความโกรธได้ ดับความโกรธได้ถึงแม้ว่าใครจะฆ่าจะด่าจะตีเรา ก็ไม่รู้สึกโกรธผู้นั้นเลย ที่มาด่ามาฆ่ามาตีเรา นะครับอันนี้ ส่วนพุทธานุสติ เมื่อเราเจริญมากเข้ามากเข้ามากเข้า ก็ทำให้เราเกิดปีติ ไปดับความเร่าร้อน ของภัยต่างๆของบาปธรรมต่างๆ ที่เราเคยทำมาในอดีตที่แก้ไขไม่ได้ แก้ไขไม่ได้แล้ว เพราะฆ่าพ่อฆ่าแม่ หรือด่าพ่อด่าแม่ตีพ่อตีแม่หรือว่าพ่อว่าแม่ นะครับถ้าเป็นคุณพระก็ล่วงละเมิดพระวินัยสิกขาบทต่างๆมันแก้ไขยากแล้วเพราะมันผ่านมาแล้ว ก็ระลึกถึงพุทธานุสติไว้ เพื่อจะดับไฟ ไฟคือความเร่าร้อนในใจ ให้มอดไหม้ได้เพราะฉะนั้นนี่คือ อานิสงส์ของอารักขกรรมฐานทั้งสี่คือการตามรักษา ทำให้ปรากฏให้มีขึ้นในขันธสันดานของเรา ชื่อว่า เจริญเจริญรอยตาม พระโพธิสัตว์ทั้งหลายโดยเนี่ยเที่ยงแท้พระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลายก็เจริญอย่างนี้ นะครับ พระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลายก่อนที่จะเป็น พระพุทธเจ้าก็เจริญอย่างนี้แหละครับตอนสร้างบารมีเห็นพระพุทธเจ้าก็เจริญพุทธานุสติ แล้วก็เมตตาแล้วก็อสุภะมรณมรณสติอยู่ตลอดเวลา จนในที่สุดก็ได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง เพราะฉะนั้นอารักขกรรมฐาน จึงแปลว่าสมควรจะตามรักษา ให้มีให้เกิดขึ้นในจิตตสันดานของเรา ขอยุติในการบรรยาย ลงไว้แต่เพียงเท่านี้